สวัสดีจ้า นี่จะทำผัดขี้เมาทะเลให้ทาน วันนี้ทานเส้น ทานเส้น พี่อ๋อยมีผักรวม มีเห็ด มีหน่อไม้ มีแห้ว อันนี้มันจะมาเป็นกระป๋องเลยนะ แล้วพี่อ๋อยก็ล้าง อันนี้หนึ่งกระป๋อง แล้วก็พี่อ๋อยมีลูกชิ้นปลา วันนี้จะทานเส้น พี่อ๋อยเอามาม่าไปต้ม เนี่ย แต่ไม่ได้ทำหมดนี้หรอกนะ พี่อ๋อยต้มไว้ เดี๋ยวจะทำสักครึ่งหนึ่ง ก็เลยจะเอาอันนี้ผัดลงไปก่อน ได้แล้ว มีกระเทียมพริก แล้วก็อันนี้ลงไปผัด ลูกชิ้น พี่อ๋อยก็จะใส่แบบเราผัดพอดีพอดีประมาณที่เราทาน จะไม่ทำเยอะมากสักเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวดูสิ อันนี้ลงไปผัดแป๊บนึงก่อน มันก็จะมีหน่อไม้ มันเป็นผักรวมมาในกระป๋อง พี่อ๋อยชอบซื้อทาน เวลาเราซื้อมาเราก็จะพอเปิดแล้วเราก็ต้องเอามาล้าง มาล้างก่อนนะ แล้วก็ลูกชิ้น เดี๋ยวพี่อ๋อยจะเอาให้ดู อันนี้จะเป็นลูกชิ้นปลาเนี่ย ที่พี่อ๋อยใส่ลงไปเป็นลูกชิ้นปลากับกุ้ง เนี่ยมันเป็นหน่อไม้อย่างเงี้ย แล้วพอพี่อ๋อยเปิดออกมาแล้วมันก็ เนี่ย อันนี้กระป๋องหนึ่ง พี่อ๋อยก็ทำทานประมาณพอดีสองคน วันนี้อยากทานเส้น ก็เลยจะเอาเส้นทาน เนี่ยทาน เดี๋ยวตักเส้นใส่ก่อน ก็ประมาณ อันนี้ก็เป็นเส้นหมี่ เอ้ย ไม่ใช่ เส้นมาม่าแบบว่าที่เนี่ย พี่อ๋อยก็ทำประมาณครึ่งหนึ่ง เห็นไหมคะ ประมาณกระทะหนึ่งอะ ถ้าเราอยากทานอีก เดี๋ยวเราก็ผัดทานอีกได้ ไม่เป็นไร เพราะว่าพี่อ๋อยบางทีชอบทำเสร็จแล้วก็ทานเลย ช่วงนี้อะนะ เนี่ย ประมาณกระทะหนึ่ง ถ้าเราจะทำทานอีกได้ก็ประมาณ เนี่ย โอ้ย นี่ วันนี้ทานเส้นกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ย แล้วก็ไม่ต้องคนเส้นมากนะ เดี๋ยวเส้นมันจะขาด พี่อ๋อยจะปรุงเครื่องให้เลย มันก็จะมีที่มากับซองอ่ะ มันจะเป็นอันนี้รสไก่ เดี๋ยวถ้าเราไม่พอทำทาน เดี๋ยวเราก็ผัดอีกก็ได้ แล้วก็ใส่น้ำมันหอย เมื่อวานพี่อ๋อยไม่ได้ทำกับข้าว ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึง ใส่เพิ่มสีสัน แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเนาะ เนี่ยซีอิ๊วขาว ตอนนี้บ้านพี่อ๋อยประมาณเที่ยงครึ่ง พริกไทย ทานง่ายๆ ถ้าบางทีถ้าแฟนไม่ทานเขาก็จะทานเป็นซุปเป็นอะไรกับขนมปัง พี่อ๋อยก็นี่แหละ ทานอันนี้แหละ น้ำตาลนิดนึงนะคะ ปรุงรสเลย หรี่ไฟลงหน่อยก็ได้ เห็นไหม ถ้าเราจะใส่ไข่ก็ได้นะ แต่บางที วันนี้พี่อ๋อยว่าจะไม่ใส่ พอดีพี่อ๋อยมีขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายแบบว่า เวลาเราซื้อที่นี่มันจะเป็น พี่อ๋อยจะหั่นขึ้นฉ่าย เป็นขึ้นฉ่ายอ่อนๆ เห็นไหมคะเนี่ย ขึ้นฉ่าย เดี๋ยวพี่อ๋อยจะหั่นใส่ลงไป บางทีก็ไม่ได้หั่นหรอก ใช้ตัดเอา เนี่ย พี่อ๋อยจะเนี่ย อย่างเงี้ย ตัดอย่างเงี้ย เพราะว่าส่วนก้านเนี่ย บางทีคนที่บ้านเขาชอบเอาไปทานกับน้ำสลัดอะ เป็นอาหารว่าง พี่อ๋อยก็เลยเหลือส่วนอ่อนๆ ไว้ เอาไว้ ว่าตอนแรกว่าจะทำข้าวต้ม ก็วันนี้ เอ๊ะ เนี่ย ก็ใส่ประมาณหนึ่ง เนี่ย ส่วนก้านแบบเนี้ย แฟนคนที่บ้านเขาชอบเอาไปทานกับน้ำสลัดไอ้แรนช์ เป็นน้ำสลัดสีขาว ส่วนมากคนที่นี่เขาจะทานกัน พี่อ๋อยก็ใส่ประมาณหนึ่ง เดี๋ยวถ้าไม่พอก็ค่อยทำใหม่อีกทีหนึ่ง เห็นไหมคะ เนี่ยแค่นี้เอง เนี่ย พี่อ๋อยจะไม่ใส่ไข่นะ เราก็ใส่ผักที่เรามี ปรุงเครื่อง บางทีพี่อ๋อยก็เนี่ยง่ายๆทานวันนี้ทำเป็นอาหาร ไม่รู้ว่าคนที่บ้านเขาจะทานหรือเปล่าแต่ก็ ถ้าไม่ทานก็เดี๋ยวหาทำอย่างอื่นให้เขาทาน พี่อ๋อยก็อะไรก็ได้ง่ายๆนะคะเนี่ยเสร็จแล้ว เราก็ชิมดูว่า รสชาติโอเคไหมแต่เราไปปรุงข้างนอกได้นะเหมือนเรา ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเราก็เอ๊ะ มันขาดเหลืออะไรแล้วเราก็ไปปรุงข้างนอกได้ เนี่ย ประมาณ วันนี้มีลูกชิ้น แล้วก็ เนี่ย ลูกชิ้น ปลากับ ลูกชิ้นกุ้ง เดี๋ยวพี่อ๋อยตักให้ดูเสร็จแล้ว คนที่บ้านเขาเนี่ยเดี๋ยวพี่อ๋อย เนี่ยก็ประมาณนึง นี่ เดี๋ยวตักเส้นลงก่อนเพราะว่าเส้นมันรู้สึกจะอยู่ มันจะไม่ค่อยเข้ากับไอ้ ข้างในสักเท่าไหร่ เนาะ เดี๋ยวพี่อ๋อยจะตัก ลูกชิ้น ตักผักใส่ลงไป เนาะ ก็ไม่เชิงทะเลเพราะว่าบางที มันขาดพวกไอ้ปลาหมึกพวกอะไรอย่างเงี้ย แต่มีลูกชิ้นก็พี่อ๋อยก็เรียกเป็นผัดขี้เมา ผัดขี้เมาทะเล ก็สไตล์พี่อ๋อยนี่แหละมีอะไรก็ผัด ให้ทานเนาะ โอเค เสร็จแล้วค่ะวันนี้จะมีลูกชิ้นเยอะหน่อย ทานกันนะคะอาหาร นี่เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดขี้เมาทะเลสไตล์พี่อ๋อย มาทานข้าวกันนะคะ รักทุกคน โอเคสวัสดีจ้า